วันนี้ดิฉันสอนเรื่องสับเซตค่ะ เป็น เนื้อหาของเรียนชั้นม.4 ค่ะ ก็มีจุดประสงค์ในการสอนก็อยากจะให้นักเรียนเนี่ยได้มีความเข้าใจในเรื่องของสับเซตคือนักเรียนหาสับเซตเป็น เท่าที่ทำการสอนมานะคะ ปัญหาก็อยู่ที่ นักเรียนจะ มาแยกสับเซตของเซตใหญ่ไม่เป็นนะคะ จะมีปัญหานักเรียนบางคนนักเรียนเก่งนี่ก็โอเคนะคะแต่ว่านักเรียนอ่อนเนี่ยนักเรียนจะเขียนสับเซตไม่ได้ค่ะ ให้นักเรียนที่รับบัตรคำเรื่องเซตนะคะไปแล้วก็ลองศึกษาดูซิว่าเซตของเราเนี่ยเรามีอะไรที่ได้จากเซตมีความรู้เรื่องอะไรที่ได้จากเซตการนำเข้าสู่บทเรียนก็จะใช้วิธีการถ้าเผื่อว่าเป็นเรื่องที่ต่อเนื่อง ก็จะพยายามที่จะเอาเรื่องที่เรียนมาแล้วนะคะมาเป็นฐาน
จำนวนของสมาชิกของเซต D ก็จะมี 1 3 5 7 นะคะ เซตนี้น่าจะจัดเป็นเซตจำกัดค่ะ เพราะว่าเราสามารถนับจำนวนได้
ส่วนเซต A นะคะ มีจำนวนสมาชิกทั้งหมด 4 ตัวค่ะ เพราะว่า 4 4 กับ 6 6 มันเป็นเลขที่ซ้ำกันค่ะ นับรวมเป็น 1 ตัวค่ะ แล้วก็เป็นเซตจำกัดค่ะ สามารถนับจำนวนสมาชิกได้ค่ะ
ค่ะที่ดิฉันแจกใบบัตรคำให้นักเรียนได้ศึกษาเนี่ยแล้วก็ให้นักเรียนได้อ่านแล้วก็จะต้องตีความด้วยแปลความด้วย
เซตของ H มีสมาชิก 3 ตัวค่ะ เพราะว่า 3 3 กับ 5 เป็นอยู่ในเซตเดียวกันเรานับเป็น 1 ค่ะจัดเป็นเซตจำกัดค่ะ
หลังจากที่ดิฉันได้ทบทวนความรู้ให้นักเรียนได้เรียนเป็นพื้นฐานแล้วเนี่ยค่ะดิฉันก็นำไปสู่เรื่องสับเซตเนี่ยโดยการให้นักเรียนเนี่ยได้แยกสีกระดุม กระดุมที่ครูให้ทั้งหมดมันมีอยู่กี่สี มีสีอะไรบ้างคะ โอเคชอบสีอะไรมากที่สุด นะคะชอบชมพูชอบเขียว ถ้าครูจะเขียนเป็นเซต ครูจะได้สมาชิกกี่ตัวคะ3 ตัวมีอะไรบ้างคะ แล้วของเธออะ
สีชมพู สีส้ม สีเขียว
ชมพูสีส้มสีเขียวแล้วของเราอะ
ชมพูเขียวส้ม
ชมพูเขียวส้ม เหมือนกันไหมเนี่ย เหมือนกันไหมคะ เป็นเซตเดียวกันหรือเปล่า จะเห็นว่าเพื่อนบอกสลับหน้าสลับหลังใช้ได้ไหมคะ ได้ก็เป็นเซตเดียวกันมีสมาชิกอยู่3ตัวกี่สี3สีโอเคนะคะ3ตัว3สีในครั้งแรกเนี่ยดิฉันก็ให้ นักเรียนได้แยกสี เป็นกระดุมเดียวๆนะคะ กระดุมเดียวๆก็เปรียบเสมือนว่าในกระดุมแต่ละสีเนี่ยก็จะเป็นสมาชิกของเซต1ตัวนะคะ3สีก็3ตัว2สีก็2ตัวนะคะก็ได้ทำความเข้าใจกับนักเรียนนะคะเป็นเบื้องต้นก่อนว่ากระดุมแต่ละสี มันเสมือนกับสมาชิกของเซตให้นักเรียนช่วยกัน4คน5คนเนี่ยให้เรียนช่วยกัน แบ่งกลุ่มสีแบ่งกลุ่มกระดุมเนี่ย ให้เป็นกลุ่มที่มีความแตกต่าง จะเป็น1ตัว2ตัว3ตัวก็ได้นะคะให้มีความแตกต่างให้ได้มากที่สุดแล้วก็จดบันทึกลงในกระดาษที่ครูให้
เสร็จปุ๊บเราก็เอาสีชมพูวางใช่ไหมแกแล้วก็เอาสีเขียวก็เป็นสองสีนี้ก็เป็นชมพูเขียว
เขียวชมพูเขียว
เออ ชมพูเขียวเอาสีเขียวออกเอาสีส้มใส่ก็เป็นชมพูส้ม
เซตของสี
ก็เซต
ชมพู
ของสีเขียว
สีเขียว
วางไปเลย ก็วางหมดเลย
ชมพูเขียว
แล้วก็ชมพูส้ม
ชมพูส้มครับ
ก็ ส้มเขียวครับ
ส้มเขียวหมดหรือยังนี่
ยังเซตใหญ่
จัดอย่างอื่นได้อีกไหม
ยังเซตใหญ่เซต
สองสีเนี่ย จัดสองสีเนี่ยทำอย่างอื่นได้อีกไหมคะ
เขียวแล้วก็ชมพูส้ม
ชมพูเขียว ชมพูส้ม
ก็เขียวส้มแล้วก็
เขียวส้ม
ส้ม
ครูถามว่าจัดอย่างอื่นเป็นสีอื่นอีกได้ไหม เนี่ยเรามีสีอยู่กี่สีคะ
ส้มกับส้ม
เรามีสีอยู่3สีใช่ไหมคะ เราจะแบ่งเป็นกลุ่ม2สีใช่ไหมคะ กลุ่มละ2สี ใน2สีเนี่ยเราก็จะสลับละ เขียวชมพู เขียวส้มใช่ไหมคะ อีกตัวหนึ่งก็ต้องเป็น อีกตัวหนึ่งก็ต้องเป็น
ชม
ชมพู
เขียวส้ม
ชมพูอะไรคะ
ชมพูเขียวส้มชมพูเขียว
ชมพูเขียวชมพูเขียวเหรอ ชมพูเขียว คราวนี้ถ้าจะจัดแบบสองสมาชิก2ตัวเนี่ยสองสีเนี่ยเอาสองสีเนี่ย
โอเขียว
จะจัดเป็นแบบอื่นอีกได้ไหม หมดหรือยัง
หมดแล้ว
หมดแล้วทำไม่ได้ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นต่อไปกลุ่ม2ตัวก็หมดแล้ว
ครับ ครับ
ต่อไปก็จัดกลุ่มกี่ตัวคะ
สาม
3ตัว
คือชมพูเขียวส้ม
เป็นชมพูเขียวส้ม ถ้าจัด3ตัวจะได้กี่กลุ่ม
หนึ่งกลุ่ม
จะได้กลุ่มเดียวทั้งหมดเราจัดได้ กี่กลุ่มคะ
เจ็ด
7 กลุ่มนะคะ7กลุ่ม
สีส้ม
มีเซต
มีสีส้ม
มีสี ส้ม
ส้มเขียว
สีเขียว
สีส้มสี
แล้วก็สี
สี
เขียว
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 สีชมพู
สีชมพู แล้วก็มีเป็นคู่
เป็นคู่แล้วก็เป็นคู่คือส้ม
ส้มชมพู ส้ม
ส้ม
ส้มเขียว
เขียว ส้มเขียว
เขียว
นี่ตรงไหนมา
แล้ว
ส้ม
ชมพูส้ม
ชมพูส้ม
ก็ชมพูเขียว
ก็ชมพูเขียว
ในขั้นตอนที่ฉันให้เขาแบ่งสีนะคะ ก็แบ่งสีเป็นกลุ่มๆนะคะอย่างน้อยเนี่ยเขาก็จะได้วิเคราะห์ละนะคะวิเคราะห์แล้วก็แยกแยะออกว่าในแต่ละกลุ่มเนี่ย มันก็คือจะเอาไปเชื่อมโยงว่าในแต่ละกลุ่มเนี่ยมันก็คือ1เซตจะเป็น1เซตย่อยที่มันมาจากเซตใหญ่นะคะก็คือกระดุมทั้งหมดนะคะกระดุมทั้งหมดที่คุณครูได้แจกให้นะคะแล้วก็มาเป็นส่วนๆมาเป็นชิ้นๆในกลุ่มนี้เราก็สามารถที่จะไปเชื่อมโยงได้ว่าในแต่ละกลุ่มที่จัดเนี่ยมันก็มีความสำคัญนะ ในแต่ละกลุ่มเนี่ยมันก็คือ1สับเซตก็เอาไปเขียนสับเซตให้นักเรียนเชื่อมเพื่อที่จะเป็นตัวเชื่อมให้นักเรียนไป ได้ทราบว่า ในกลุ่มเนี้ยมันก็คือ1เซต1เซตและก็ทั้งหมดเนี่ยนะคะทั้งหมดมันก็คือสับเซตของเซตที่เราต้องการที่จะหาเรามาดู กลุ่มเดียวก่อนนะคะที่จัดเป็นตัวเดียวเพื่อนจัดเป็น1ตัว2ตัว กลุ่มละ3ตัวนะคะมาดูตัวเดียวก่อนตัวเดียวก็มีสีอะไรบ้างคะ มีสีชมพู มีสีเขียว มีสีส้มครบไหม มีซ้ำไหมคะ มีซ้ำกันใช่ไหมคะเส้นนี้เหมือนกันเนาะ เส้นนี้เหมือนกันต่อไป สองตัวสองสีมีอะไรบ้างคะ
มีชมพู
ชมพูส้ม
ชมพูเขียว
เขียว
ก็ส้มเขียว
ไหนคะ
ไม่มี
มีไหมคะส้มเขียวมีไหม
ส้มเขียว
ส้มเขียวไม่มี ก็เป็นสีส้ม สีเขียวนะคะ2ตัวหมดหรือยัง หมดหรือยังคะครบไหมหมดแล้วต่อไปก็ อีกเท่าไหร่คะ อีก3นะคะ3ตัวตรงนี้นะคะนักเรียนจะเห็นว่า การจัดกลุ่มจัดหมดทุกกรณีไหมคะเนี่ย หมดทุกกรณีไม่มีแตกต่างไปจากนี้แล้วนะคะ เราเอากลุ่มเนี่ยนักเรียนดีมากเลยเนี่ยนักเรียนเขียนเซตมาให้ครูเรียบร้อย นะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะได้ทั้งหมดกี่เซตกี่เซต 1 2อันนี้ก็เป็นอ่านให้ครูฟังสิ เซตของอะไร เซตของชมพูเขียวส้มมีทั้งหมดกี่เซต1 2 3 4 5 6 7นะคะ7เซตสมาชิกของแต่ละเซตเนี่ยเป็นสมาชิกของ A ไหม เป็นไหมคะอันนี้ก็จะเป็นสมาชิกของ A เซตของชมพูก็เป็นสมาชิกของ A ใช่ไหมคะ เซตของเขียวเนี่ยเขียวก็เป็นสมาชิกของอะไร ของ A เซตของส้มส้มก็เป็นสมาชิกของอะไรคะ ของ A ก็ของ A เซตที่อยู่ในลักษณะอย่างนี้เราเรียกว่าสับเซต นะคะสับเซตเมื่อกี้3สีเอา3สีขึ้นมานะคะ3สี ให้2สี ติดกันขั้นที่2นะคะขั้นที่2ดิฉันก็ให้นักเรียนเนี่ย เอากระดาษกาวไปแปะสีติดกันแปะกระดุมติดกัน2เม็ดครูอยากให้นักเรียนได้แบ่งกลุ่ม2ตัวเนี้ย นะคะ จะแบ่งได้ทั้งหมดกี่กลุ่ม
กันเนาะน่าจะรวมกัน ก็ได้เซตเดิมใช่ไหม เออแล้วก็เพิ่มไอ้นั่นมาด้วยที่อาจารย์บอกเมื่อกี้คือเซตว่างเพิ่มมาด้วยนะอย่าลืมหน้า
ถ้ามันคู่กันเนี่ยเราจะใช้อะไรเวลาเขียนเนี่ยใช้อะไรช่วย
ใช้ปีกาช่วยค่ะเป็น
ก็เขียนเซตช่วยใช่ไหมคะก็แสดงว่ามันอยู่ในเซตเดียวกัน โอเค จะได้อะไรบ้างคะ
แล้วก็สีเขียว
มารวมกัน
รวมกัน
แล้วก็เป็น
เซตว่าง
เซตว่าง
เป็นสี
ชมพูส้มเซตหนึ่งแล้วก็เขียวเซตหนึ่งค่ะแล้วก็ได้
นักเรียนวางลงไปทีละตัวสิคะ อันนั้นโอเคหนึ่ง
สีเขียว
โอเคค่ะ ทั้งหมดเลยก็แสดง
แล้วก็อีกเซตหนึ่งคือเซตว่างค่ะนำความรู้ที่ได้จากที่ครูสอนเมื่อกี้มาใช้ค่ะ
ใน2ตัวที่ติดกันเนี่ย มันก็จะสื่อความว่าถ้าเราเขียน กลุ่มกระดุมสองสีที่ติดกันเนี่ยให้เป็นเซต ในเซตนั้นก็จะแยก สมาชิกในเซตที่เขียนนั่นน่ะมันก็แยกออกจากกันไม่ได้มันไปไหนก็จะต้องไปด้วยกัน เราก็จะไปเขียน สมาชิกของเซตที่เป็นเซต ซ้อนเซตได้ค่ะสมาชิกของ B ทุกตัวหรือเปล่า ทุกตัวเป็นของ A ครูถามกลับไปว่า A เป็นสับเซตของ B ไหมนักเรียน
ไม่เป็น
เพราะอะไรคะ
สมาชิกทุกตัวของ A ไม่เป็นของ B ครับ
สมาชิกทุกตัวของ A ไม่เป็นของ B เพราะฉะนั้น A ก็ไม่เป็น สับเซตของ B เก่งมากปรบมือให้เพื่อนหน่อยเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม A ก็ไม่เป็นสับเซตของ B ถ้าดิฉันไม่ได้ใช้ตัวกระดุมเนี่ยเวลาที่มันสมาชิกเป็นเซตซ้อนเซตเนี่ยนะคะนักเรียนก็จะ เขียนเซตเดียวนะคะเซตเดียวไม่มีวงเล็บปีกา2อันซ้อนกัน อีกประเด็นหนึ่งก็คือ ถ้าเราไม่ใช้ตัวนี้นะคะถ้าเราไม่ใช้ตัวนี้เนี่ยเด็กก็จะบอกว่า ตัวสมาชิกเนี่ยข้างในเนี่ย มันสามารถที่จะแยกออกจากกันได้
อาจารย์สุพรแกก็จะสอนให้เราเข้าใจกับในหนังสือตำราที่เราเรียนนะครับ ก็คือว่าแกก็จะเอาสื่อการเรียนการสอนของแกมาอย่างเมื่อกี้ที่เราเรียนกันไปคือกระดุมอะครับ คือว่าแกก็จะสอนให้เราเข้าใจมากขึ้น เพราะว่าในหนังสือตำราเรียนคือว่าเราเรียนแล้วคือ ถ้าเราไปอ่านเองเราศึกษาเองเราก็จะไม่ค่อยเข้าใจ แต่ว่าพออาจารย์เขาเอาพวก สื่อการสอนของแกมา สอนให้พวกเราก็รู้สึกว่าจะเข้าใจมากขึ้นแล้วก็ นำที่แกสอนตรงนี้คือไปประยุกต์ใช้แล้วก็ไปอ่านเพิ่มเติมให้เข้าใจยิ่งขึ้นนะครับผม
ในเรื่องของการประยุกต์ใช้นะคะในเรื่องของการประยุกต์ใช้ถ้าเพื่อนครูนะคะที่ดูดิฉันในวันนี้เนี่ย นะคะได้เรียนรู้วิธีการแล้วก็เทคนิคในการสอนในเรื่องสับเซตเนี่ยนะคะก็สามารถที่จะประยุกต์ใช้ได้อีกมากมายนะคะตามความถนัดของตัวท่าน ของคุณครูที่จะทำอย่างไรให้นักเรียนได้เรียนรู้ในเนื้อหาต่างๆนะคะ ให้ได้ชัดเจนให้แจ่มแจ้งถ้านักเรียนเรียนรู้ได้แจ่มแจ้งเนี่ยคิดว่านักเรียนในอนาคตที่เรียนคณิตศาสตร์เนี่ยก็จะรักวิชาคณิตศาสตร์แล้วก็จะทำให้ปัญหาการสอนคณิตศาสตร์ น้อยลง